ช่วงมืออาชีพใช้เอโร่
สนับสนุนโดย เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโคร คู่คิดธุรกิจคุณ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ร้าน Nennom Cafe นะครับตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับเป็นร้านที่ผมจะมาแนะนำเมนูพิเศษให้กับทางร้านนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณก๊อฟนะครับเจ้าของร้าน Nennom Cafe นะครับ คุณก๊อฟครับตั้งแต่ผมเดินเข้ามาเนี่ยคนแน่นมากเลยปกติคนจะแน่นช่วงไหนครับวันไหน
ครับ อ่าก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะครับก็ตั้งแต่เปิดร้านบ่ายสองโมงคนก็จะเข้ามาเลยครับผม
อ๋อ อ๋อแล้วลูกค้าส่วนใหญ่นะครับเน้นสั่งเมนูประเภทไหนครับ
อ่าก็จะเป็นของหวานนะครับหลักๆครับแล้วก็มีของคาวเสริมครับผม
อืมแล้วมีแผนที่จะเพิ่มเมนูไหมครับ
อ๋ออยากกำลังอยากมีเมนูเพิ่มเติมอยู่พอดีเลยครับผม
ผมมีเมนูหนึ่งแนะนำครับคุณก๊อฟเป็นเมนูครัวซองกล้วยคาราเมลครับ
ครับผม โอ้โหดีมากเลยครับตอนนี้อยากได้เมนูมารองรับความต้องการของลูกค้าอยู่พอดีเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมกับคุณก๊อฟนะครับก็มาอยู่ในครัวสาธิตเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำเมนู ครัวซองกล้วยคาราเมลกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำซอสกันก่อน
ครับ
ก็เริ่มจากกล้วยครับ เดี๋ยวคุณก๊อฟหั่นก็ได้ครับ
ได้ครับ
เอาแค่ครึ่งเดียวพอครับ
ครับ
เนาะซอสเนี่ยครับมันจะมีส่วนผสมสามตัว
ครับผม
คือ หนึ่งคือกล้วย
ครับ
สองคือโยเกิร์ต
ครับ
สามคือช็อกโกแลต
อ๋อครับผม
ครับโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มปั่นกันเลย
ใช่
ครับ แล้วก็ ช็อกโกแลตครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใส่โยเกิร์ตครับ
ครับได้เดี๋ยวผมใส่ให้เลยครับ ใส่ประมาณไหนดีครับ
ประมาณเนี้ยครับตักตัก
ชิ้นกล้วยครับ
ประมาณนี้ใช่ ไปเลยครับ โอเค
พอนะครับ
พอครับพอจากนั้นปั่นได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคุณก๊อฟลองชิมดู
ครับ ได้เลยครับผม
จากนั้นนะครับตัวหลักของเราคือครัวซองเนาะก่อนอื่นต้องผ่าครึ่งก่อนครับ
ครับ ครับผ่าครึ่งก่อนนะครับ
แล้วก็แผ่เขานิดนึง
อืม
นะครับ
ได้
จากนั้นนะครับเดี๋ยวจะเอาครัวซองเนี่ยเอาไปย่างบนกระทะครับ
ได้เลยเดี๋ยวผมลองทำดูนะครับ
ได้ นะครับหยิบ
ผมใส่ไปเลยนะครับ
วางมาได้เลยครับเพราะกระทะตอนนี้ร้อนละ
อ๋อครับ อืม
ร้อนแล้วเร่งไฟนิดนึง จากนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอากล้วยเนี่ยผมจะเอาไป น้ำตาลอย่างนี้
อืม
ปกติกลุ่มลูกค้าเป็น กลุ่มไหนครับ
อ่าถ้าเกิดวันธรรมดาก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาครับวันศุกร์จะวัยรุ่นหน่อย
เสร็จแล้วนะครับสำหรับกล้วยก็เดี๋ยวเราจะลงจานกันเลย
ครับผมได้เลยครับ
ครับ แล้วก็เราจะใส่กล้วย
อืม
ปกติคุณก๊อฟทานครัวซองบ่อยไหมครับ
เอ่อก็มีโอกาสได้ทานแต่ไม่ไม่ถึงกับบ่อยมากครับ
อืมโอเคครับก็หลักๆก็เสร็จแล้วเหลือแค่โรยหน้าครับยังไงเดี๋ยว
ครับ ครับ ได้เลยครับอืม
ก๊อฟโรยได้เลยครับ ตามความชอบได้เลย
ครับผมอ่าเอาชอบกินแอลมอนด์ก็ใส่เยอะหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวใส่คอนเฟกข้างๆครับเพื่อให้
อืม
มันกรอบๆหน่อยมีอะไรกรอบๆ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูครัวซองกล้วยคาราเมลครับเป็นไงบ้างครับคุณก๊อฟ
ครับน่าทานมากครับเดี๋ยวเราไปหาที่ลองชิมกันดูดีกว่าครับ
ได้ครับ ได้เวลาชิมแล้วนะครับคุณก๊อฟ
ครับผมน่าทานมากเลยครับ
เมนูครัวซองกล้วยคาราเมลครับต้องราดซอสก่อนนะครับ
ครับผม
โอเค
อืม อร่อยมากเลยครับ
เมนูนี้มันจะเหมาะสำหรับเด็กๆ
ครับดีมากเลยครับที่ร้านเป็นแนวครอบครัวเยอะครับมีเด็กๆมากันเยอะมากครับเดี๋ยวจะได้ทำมาเป็นเมนูขายที่ร้านครับผม
ดีเลยครับถ้าคุณผู้ชมทางบ้านครับสนใจที่จะมาเนี่ยร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่ก๊อฟ
อ่าอยู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ
รู้อย่างนี้ก็ห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมมาลองทานได้ที่ร้าน Nennom Cafe ครับ วันนี้มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบประกาศนียบัตรและคูปองส่วนลดเงินสดมูลค่า ห้าพัน บาทให้กับร้าน Nennom Cafe ไปเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
จบไปแล้วครับสำหรับภารกิจวันนี้ครั้งหน้าจะเป็นร้านไหนเมนูอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ